สวัสดีปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะมันจะกลายพรุ่งนี้จะใกล้เป็นปีหน้าวันปีใหม่แล้วนะคะ ก็ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยทุกท่านแล้วก็ความปรารถนาไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้ไม่เสียใจก็ได้ ไม่โดนบนไม่ทำอะไรทั้งสิ้นนะคะ ก็ ปีหน้าจะใกล้เข้าสู่มหาวิทยาลัยแล้วนะคะ ก็สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า Happy New Year สองพันยี่สิบสอง นะคะ ก็สวัสดีปีใหม่ร่างกายทุกคนนะคะ จะมีศิลปินลูกทุ่งดังๆ แล้วก็มีทีมงานของเรานะคะ ก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่ร่ำรวยร่ำจะเป็นร่ำรวยร่ำรวยทุกท่านและทุกประการ แล้วก็สวัสดีปีใหม่ของความจะเป็นวันคริสต์มาสแล้วนะคะ ก็สิ่งใดปรารถนาสมหวังแล้วก็ ทางกาดานะคะ ก็มีความสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีมองสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะคะผู้โชคดีรับรวยชัยมั่งคงจากวันปีใหม่นะคะ สวัสดีปีใหม่จ้า สวัสดีปีใหม่ค่ะสองพันห้าร้อยหกสิบห้าค่ะ